สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ จะมาสอน สำหรับการฝึกหัดเดาะบอลหรือ juggling skill เป็น skill ที่ ถือว่ามีความจำเป็นครับ เพราะว่ามันคือหนึ่งในการ control ลูกฟุตบอลเมื่ออยู่บนอากาศ มีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เราจะ control บอลที่อยู่บนอากาศ ถ้าเราสามารถเดาะบอลได้ เราก็สามารถ control บอลที่มากับอากาศลงมาเล่นต่อได้ทันทีสำหรับผู้ปกครองที่ไม่รู้จะสอนลูกๆหลานๆยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ทักษะพื้นฐานง่ายๆ ให้สอนให้ลูกๆหลานๆฝึก control บอลอากาศ ครับก็อย่างแรกเลยก็ต้อง เริ่มจาก ให้เด็กๆ เดาะบอล เตะตกจับ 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 อย่าให้มันกระเด้งไปไกลนะครับ ให้พยายามไม่ก้าวเท้ายิ่งดีครับ นี่เตะโตะจับไม่ต้องก้าวเท้าไปเก็บยื่นมือได้ก็พอ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเขาทำได้ ได้ดีแล้ว ก็เปลี่ยนจากขาข้างถนัด ค่อยๆเปลี่ยนไป จนแต่ต้องทำจนกว่าจะชินนะครับ เอาข้างถนัด ทีนี้ไม่ต้องตก เตะหนึ่งจับหนึ่งเตะหนึ่งจับหนึ่ง ก็ทำอย่างนี้ครับ สลับ เปลี่ยนเป็นขาข้างไม่ถนัดบ้าง ขาซ้ายนี่ เตะตกจับ เตะตกจับ นี่คือสำหรับ เด็กน้อยต้องเริ่มสำหรับเด็กน้อยครับ การเล่นฟุตบอลทุกชนิดต้องเริ่มจากง่ายไปหายากนะครับ ง่าย ๆเลยครับ เพราะว่ามัน มันจะทำให้เขามันไม่ยากเกินไปแล้วเขาจะสนุก พยายามทำให้เขาสนุกนะครับ ก็ ส่วนที่จะโดนกับลูกบอลคือหลังเท้าตรงนี้ ทำมันบ่อยๆ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าองศาของขาจะอยู่ตรงไหน มันมันสอนกันไม่ได้ครับ เรื่องพวกนี้ต้องใช้ความคุ้นเคยกับการฝึกฝน ก็เหมือนเดิมครับ เตะจับไม่ต้องตกแล้วทีนี้ แต่พยายามอย่าให้มันเด้งไปไกลให้มันเด้งเข้าหาตัวยิ่งดีครับ เพราะว่าบอลอยู่ใกล้ตัวเราจะสามารถเล่นต่อได้และ control ได้ ก็เมื่อเขาทำได้ดีมากพอแล้ว ทุกอย่างที่พูดนี้ไม่ต้องทำในวันเดียวนะครับ ทำจนกว่าจะชินก็มาเตะ สลับซ้ายขวา จับสลับซ้ายขวา จับ จะเป็นแปรข้างเท้าหลังเท้าได้ทั้งหมดครับ ก็อยู่ที่ที่เด็กเขาเขาถนัดนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ต้องหลังเท้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะหลังเท้าถือว่ายากพอสมควร แต่ถ้าทำได้ก็จะดีครับ ก็แต่ถ้า ทำแล้ว มันตก ก็ปล่อยให้มันตกแล้วก็เด้งเดาะต่อใหม่ได้ครับ แล้วก็เพิ่มให้เป็นจำนวนมากขึ้นโดยไม่นับการตก เช่นอย่างนี้หนึ่งสองสามจับหนึ่งสองสามจับ หนึ่งสองสามจับอ่ะ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันตกไม่เป็นไรให้ให้ให้ลูกๆหลานๆ เล่นต่อได้เลยครับนี่ เช่นอย่างนี้ นี่ปล่อยมันตกได้ครับ แต่ถ้าคนเป็นแล้วเขาจะไม่ชอบให้มันตกเพราะมันจะ control ยากครับ จะสี่ห้าครั้งแล้วตกทีหนึ่งแล้วก็เล่นต่อก็ไม่มีปัญหาครับ ทำไม่มีกฎเกณฑ์ครับ ก็ลองเอาไปฝึกลูกๆหลานๆดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง skill ที่จะเพิ่มความพิเศษให้กับการ control บอลของลูกๆหลานๆของท่านได้ สวัสดีครับ